เลยนะลุงพลที่กกอกนะครับถ้าใครติดตามสถานการณ์เนี่ยเขามีการไป ร้องเรียนนะครับจะให้มีการ ดำเนินคดีหรืออะไรก็ไม่รู้แหละนะครับผมไม่ได้จับประเด็นมากมายนะครับแต่ก็มีการไป ร้องเรียนอยู่นะครับ โหสาธุน้องกุ้งมานะมาเจอกันนะครับ นะฮะ ต้องบอกก่อนนะว่า ใครก็ตามเนี่ยนะครับที่เอาข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่ง เกิดความเสียหาย กับหน่วยงานหรือประชาชนอย่างเงี้ยนะครับ น้องกุ้งขอบคุณครับ วันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปสวัสดี คุณแม่ย่าสตอรี่ ก็ต้องบอกเลยนะว่ามันจะเข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับไม่ว่า จะเรื่องอะไรก็ตามนะครับทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องของ ป้าแตนใช่ไหมป้าแตนที่กกอกอ่ะคดีน้องชมพู่อ่ะนะครับคือเดี๋ยวแอปดำอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับป้าแตนเนี่ยเขาไปเยี่ยมลุงพลมา ถ้าผิดบอกด้วยนะ ป้าแตนเนี่ยเขาไปเยี่ยมลุงพลมาเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาเล่า ให้ FC ฟังทาง ยูทูบเบอร์คุณจำนงสวัสดีครับใช่ไหม เท่าที่ผมจับใจความได้น่าจะเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าพูดทำนองที่ว่า เหมือนกับลุงพลอยู่สบายหรือเปล่า <laughs> นะครับไม่แน่ใจนะเหมือนกับว่าอ้วนท้วนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับ ทีนี้เนี่ย ทางเรือนจำนะครับเขาเลยต้องออกมาโพสต์ Facebook นะครับ พี่เยาวลักษณ์ยายอ่อยสวัสดีครับ ทางเรือนจำเนี่ยเขาต้องออกมาโพสต์ Facebook เลยนะออกมาโพสต์บอกว่า ทางเรือนจำเนี่ยเขาไม่ได้ดูแลใครเป็นพิเศษนะเขาก็ปฏิบัติตามกฎทุกอย่างนะครับไม่มีใครมีสิทธิพิเศษเหนือกว่าใครนะครับ นะครับประมาณนั้นแหละนะเรือนจำเขาก็มาโพสต์ Facebook เลยเรือนจำนครพนมเนี่ยนะครับ ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา <laughs> นี่มาแล้ว คุณไก่แม่ปูนาไปไหน นะครับเดี๋ยวแม่ปูนาแป๊บนึงนะครับ แม่ปูนาก็ไม่มีอะไรหรอกนะ ถามทนายเฟิร์นนุ่นไป TikTok ทนายเฟิร์นนุ่นไปแอปดำทนายเฟิร์น แม่ปากก็ไวจังนะครับ แบบนี้น่าจะงดเยี่ยมญาติ นะครับ เท่าที่ผมจับใจความได้มันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะแล้วก็ เรือนจำเขาเลยออกมาชี้แจงนะครับ แต่ต้องบอกนะว่า คือการ ถ้าพูดเนี่ยนะครับบอกลุงพลสบายดีนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ก็เขากินเยอะแหละอ้วนท้วนสมบูรณ์มีสุขภาพดีอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันยังไม่ถึงกับขนาดที่จะเข้าข่ายเป็นเรื่องของบิดเบือนข้อเท็จจริงหรือว่านำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะ เขาไม่ได้พูดไม่ดีแต่มีคนแปลสารไปเรื่อย ไลฟ์ที่แล้วไปบ้านช่องดำทนายมาค่ะโอ้โหอย่าไปนี่มาช่องนี้แหละช่องแดงเนี่ยนะครับ ป้าเล่าให้ FC ฟังไม่ได้พูดอะไรเสียหายนะครับ ผมไม่รู้ไงผมไม่รู้นะว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะครับคุณโรสสวัสดีครับ คุณโรสเดี๋ยวผมจะไประยองนะวันที่19เนี่ยต้องบอกนะว่า ในลักษณะอย่างเงี้ย ไม่ใช่ค่ะมีคนไปร้องเรียนที่เรือนจำนะครับก็ไป ไม่เป็นไรนะครับไปร้องเรียนหรืออะไรไม่เป็นไรก็ต้องบอกไงว่า ถ้า เราไปพูดในทำนองที่ว่า เรือนจำเนี่ยดูแลดีกว่านักโทษคนอื่นหรือว่าดูแลเป็นพิเศษ อย่างนั้นนะ ซอสวัสดีครับแหมผมก็สุ่มสวัสดีนะ คือถ้ามีการไปพูดในทำนองนั้นนะครับในทำนองว่าเรือนจำดูแลลุงพลดีกว่าคนอื่นน่ะเอาตรงๆเลยแล้วกันนะครับ ถ้าพูดทำนองนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้อยู่แล้ว นะ แต่ถ้าพูดถึงว่าลุงพลสบายดีลุงพลสุขภาพแข็งแรงอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับไม่มีโรคไม่มีภัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นการสื่อสารตามปกติผมยังไม่เห็นนะว่ามันจะเป็น ความผิดอะไรเลยนะครับ คุณดิน JR สวัสดีครับแต่ก็ต้องดูนะว่า ลักษณะการพูดเนี่ยเป็นยังไง ผมไม่ได้ฟังนะครับคุณหมวกสีน้ำเงินบอกโล้นนะครับก็โล้นยังไม่เถียงเลยเนี่ยโอ้โห นี่ตายคาหลักฐานเลยนะครับ โอ้มาคำถามมา ป้าไม่ได้พูดแบบนั้นว่าดูแลเป็นพิเศษผมไม่ว่าอะไรนะครับผมไม่ได้ว่าอะไร นะถ้าพูดแบบนั้นแล้วกันนะ ผมยกตัวอย่างนะครับ คดีลักทรัพย์นายจ้างติดคุกกี่ปีคะ2 กรรมค่ะ ได้แต่ลดคืนยังเหลือพักก็อยู่ที่ศาลลงโทษนะแต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณ ลักทรัพย์ น่าจะ2 ปีนะถ้านายจ้างก็อาจจะเพิ่มเป็นผมไม่แน่ใจอะนะครับดูที่ศาลดีกว่านะ นะครับ เอาทีละเรื่องก่อนมา พระอาทิตย์ขึ้นผิดทาง วันนี้ทนายไม่โมโหนะครับอ๋อ ไม่โมโหหรอกผมไม่เคยโมโหนะครับ ไอ้ที่ด่านั่นคือ เป็นการแสดงนะครับไม่มีอะไรป้าพูดปกติ มีคนโอ้โหคุณปานาเอาผมไม่พูดแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นข่าว คุณสรไกรบอกว่าแตงโมยังไม่จบ แตงโมเนี่ยนะครับ เขาจะไปหาหลักฐานอะไรอะนะ ถ้ามันมีพยานหลักฐานใหม่ขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันรื้อคดีได้โอเคนะครับอาลีคุณอาลีเขาเพิ่งสองศาลนะลุงพลเนี่ยนะครับชั้นต้นกับอุทธรณ์เองนะครับ แสบตาหัวทนายโอ้ย ก็ ทำไงได้เนาะ <laughs> แสบตาก็อย่าไม่ต้องดูนะครับ <coughs> อาจารย์ฝนตกไหม ตกอยู่นะครับ ฎีกาจะรอดไหมก็50-50อะนะครับ มันไม่อาจที่จะบอกได้ละนะว่าโอกาสรอด แค่ไหนอะไรยังไงนะครับแต่ชั้นต้นเนี่ยก็คาดเดาได้อยู่ นะ ว่ามีพยานหลักฐานแค่ไหนเพียงใดเอาแม่ปูนามา อยากจะถามเรื่องแม่ปูนาแม่ปูนาเนี่ยนะครับ ต้องบอกตามตรงว่าผมก็บอกคุณแม่ปูนาแล้วเดี๋ยวดีไม่ดีแกก็มาดูนะครับ วันนั้นที่ผมไลฟ์แกก็ดู นะฮะ ลองหาคลิปป้าแตนฟังเลยจ้าไม่เป็นไรหรอกนะครับก็ร้องกันไปเดี๋ยวเรือนจำเขาฟังอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้ามีความผิดเขาคงไปแจ้งความดำเนินคดีเอาอะนะ แม่ปูนาเนี่ย จะให้ไปเจาะเลยเหรอนะครับผมก็ไม่อยากไป <laughs> มิน่าแม่ปูนามาส่องผม แม่ปูนาเนี่ยนะครับ ก็ผมก็ขอสลิปแกอยู่นะครับก็บอกว่าแม่ปูนา ได้สลิป ก็เอามาดูนะครับ เขาอยากรู้ว่า หากินไม่ได้จริงหรือเปล่านะครับช่วงนี้ยอดตกฮวบเลยแต่ผมว่ามันก็คงจะจริงอ่ะนะถ้าบอกว่ายอดตกเนี่ย แต่มันตกอยู่แล้วหรือว่าตกเพราะคลิปลงหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ท่านทนายท่านเคลียร์กับเรือนจำแล้วค่ะคุณจตุพรเม้นมานะครับ ก็ไปว่ากันนะ <coughs> ถ้านำข้อความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้เรือนจำเสียหายเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความนะครับก็เป็นความผิดตามพรบคอมโทษคุก5ปีปรับ 100,000 นะครับโทษสูงสุด ยอดตกนี่แน่นอนใครจะไปกล้าซื้อ จ้างทนายไปฟ้องวันนี้บัญชีถูกอายัดหาว่าเป็นบัญชีม้าคุณใจแอน วันนี้มันมีประเด็นเรื่องบัญชีเนี่ยแหละนะครับ อะไรกันนักกันหนาไม่รู้นะแล้วผมบอกตามตรงนะไปร้องแบงค์ชาติเนี่ย ยากแบงค์ชาติก็ไม่ค่อยทำอะไรให้เลยขนาด พวกที่เงินหายในบัญชีอ่ะนะครับมีอยู่นะผมทำเคสพวกเนี้ยนะครับเงินหายในบัญชีอ่ะไปร้องแบงค์ชาติเนี่ยแบงค์ชาติเขาเต็มที่ก็เอ้าคุณมาดูข้อมูล